เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับกรณีครับเกม BlockManGo อีกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น
เย่
map Hero Tycoon 2นั่นเองบอยรู้ไหมว่าคือแบบอะไรพูดว่าฮีโร่ขนาดนี้แล้ว
มันคือ map ที่สร้างฐานเพื่อที่จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตรงนั้นเพื่อที่จะเลือกพลังไปต่อสู้กัน
ใช่แล้วครับซึ่งบอกเลยว่ามีฮีโร่ให้เลือกหลายแม้มากตัวมากเลยโอ้ยดีมัน
มันหลายตัวขนาดไหนวะ
ถ้าอยากรู้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนไปดูกันบอยคนทางขวาเราใครไม่เต้นอยู่นะฮะใครวะ
น้องเขาไงจำไม่ได้หรอ
อ๋อน้อง <laughs> จำไม่ได้ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับถ้าใครเล่นเกม BlockManGo เนี่ยก็สามารถโหลดผ่านใต้คลิปได้เนาะหรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดนะครับแล้วก็อย่างที่สำคัญเลยทุกคนก็อย่าลืมเอาคนรับไปใช้กันด้วยนะก็สามารถดูคนเล่นผ่านใต้คลิปได้เลยมาเริ่มเกมจะเป็นไงกันมาแล้วครับนี่บอยเห็นไหมซึ่งเขาจะมีฮีโร่หลายตัวมากเลยซึ่งมีทอร์แล้วก็โลกิอันนี้ธานอสอันนี้ด็อกเตอร์สเตรงแล้วก็นี่เป็นกัปตันกัปตันมาเวลอันนี้เป็นเดดพูลมาเลือกฮีโร่เลย
กดเดดพูล
ถ้าเราเอาทอมันอาจจะยิงสายฟ้าได้งั้นเอาทอดีกว่าเผื่อยิงสายฟ้าได้เราไม่มีทองก็เราซื้อแล้วกัน1 บาทผมเลือกทอแล้ว
มึงรู้เปล่าทำไมถึงเลือกเดดพูลเพราะเดดพูลเป็นอมตะ
ทำไม ใช่หรอ <laughs> นี่นะครับซึ่งอย่างที่บอยบอกคือต้องซื้อของตกแต่งพอซื้อของแต่งใช่ไหมบอยเนี่ยเขาจะมีให้เราแบบเอาอุปกรณ์ไปแบบเขาเรียกว่าไงนะขโมยของคนอื่นได้
เอาเงินตรงไหนอ่ะ
มันจะให้เงินเริ่มต้นเรามาเห็นไหมแล้วเราก็ซื้อของ0 บาทเห็นยังเห็นยัง
0 บาทเหรอ
นี่ซึ่งบันไดเนี่ยถ้าถามว่าเอาไปทำอะไรซึ่งบันไดเนี่ยเราสามารถเอาไปปีนบ้านคนอื่นได้ทุกคนนี่เราก็สร้างไปเห็นไหมบอยตังขวาบนเห็นยังแล้วก็เก็บตังตรงนี้ทุกคนเราจะได้ตังมาเตรียมมา40
เออ
บาทแล้วซึ่งตรงกลางเนี่ยเขาจะมีตังให้นะบอยเห็นไหมที่เป็นบล็อกทองอ่ะไอเนี่ยตรงโคมไฟเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีตังออกมาเดี๋ยวรอก่อนเฮ้ยไอ้นี่พูดนั้นบอยเราอยู่ตรงข้ามกันเลยว่ะเฮ้ย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูแวะไปหาแป๊บนึงอันนี้ก่อนผลิตมีอะไรอีกวะ อันนี้60 บาทโอเค เราเสื้อสร้างผนัง
เราก็นั่งชิวๆแบบนั่งกินขนมเลยป่ะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราออกไปเราน่าจะมีคนมาขโมยบ้านเราได้อะเดี๋ยวผมไปเก็บตังค์บ้านอื่นก่อน
มึงก็นั่งหนังก่อนดิ
แต่พนักไม่ได้ช่วยหรอกอันนี้ผมขโมยบ้านใครก็ไม่รู้บ้านใครวะ ตัวเลยมองไม่ออก
หนังไม่ช่วยมันก็ต้องช่วยอยู่หรอปอมึงต้องแค่เข้าทางประตูปะ
มาเดี๋ยวกูจะไปบ้านเดดพูลแล้วเห็นพูดมาหลายรอบมาไอ้เดดพูลเดี๋ยว
มึงไอ้หน้ามึงจริง
เดี๋ยวเดดพูลเจอกูแน่มาแล้วเดดพูลเอาบันไดต่อไว้ก่อนขี้เกียจขึ้น
มึงมีอาวุธเหรอ
อ้าวอันนี้สไปเดอร์แมนนี่หว่าเอ๊ะผิดบ้าน
ว้าย
เอ๊ะแล้วเดดพูลอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ทางขวาอยู่ตรงซ้ายมือผมโอ๊ยมาผิดบ้านนี่ไงเดดพูลมองผิดหน้ามองผิดหน้าเมื่อกี้กูไปบ้านสไปเดอร์แมน
มันมาแล้วทำอะไรได้
คือ
ไม่
เราต้องตีอย่างเงี้ยอะซึ่งถามว่าเราเข้ามาทำอะไรเข้ามาขโมยตังค์เห็นไหมพอเก็บตังค์ก็จะหายมึงก็จะไม่ได้ตังค์เห็นไหมเข้าใจยัง
เอาก็ยังอยู่นะกูได้ตังค์อยู่นะ
เอาเหรอ
เออ
ไม่รู้แต่กูขโมยตังค์ไปแล้ว <laughs> ก็เป็นว่าห้ามแบบมันเดี๋ยวเขาจะมีให้ซื้อการ์ดได้บอยนั่นแหละกูได้ตังค์ไอ้บอยมา100
กูได้ตังค์เท่าเดิมบ้านมึงกูก็ขโมยได้
<laughs> โอเคเฮ้ยได้ขอทองมาแล้วไอ้อย่าเข้ามา
แบ่งกันทีไปแบ่งกันใช้ไหม
ไอ้ อย่าเข้ามาได้ขอทองมาแล้วออกไปไหน ไอ้โอ้โหคอทอคูดาวทุกคนเอ้ยเอ้ยเอออ่ะบอยได้ขอบอยได้อะไรของเดดพูลยังกูได้คอทอมาแล้วนะ
มึงเรื่องเขาเหรอ
ก็ที่กูขอบ้ามึงเมื่อกี้ไง อ่ะ
อ๋อ
อันนี้300พอเฮ้ยทุกคน
มันคอทอกูได้ซามูไรว่ะ
เฮ้ย ไอ้ด็อกเตอร์สเต็งมาไอ้โอ้ยบอยช่วยด้วยมีคนบุกบ้านกู
เมื่อกี้มึงมาขโมยกันกูว่าสู้ๆนะ
ถ้าด็อกเตอร์สเต็งเขาต้องใช้แบบพวก magic เวทมนต์แต่ผมเป็นทอผมเป็นสายฟ้าผมก็ก้อนเมฆได้ผมเป็นสายฟ้าไอ้ตาย <laughs> ถ้าเราฆ่าคนนั้นจะได้บันไดด้วยทุกคนลืมบอกผมว่าเราต้องซื้อตังค์แล้วว่ะซื้อตังค์ไปเลยนี่1 บาทก็ได้ 5,000 นะครับ <laughs> แล้วก็ซื้อของมีอันนี้ไงมีการแล้วมียามซึ่งเห็นไหมบันไดเขามันแบบปีนเนี่ยปากประตูบ้านนี้ทุกคนแล้วก็แบบปีนขึ้นนะเข้าใจยังเพราะว่าเขาสามารถสร้างแบบกำแพงแล้วยามได้นั่นแหละโอเค เดี๋ยวมึงเจอกุยบอยทำไมเราไม่กลัวเดี๋ยวบอกว่าแป๊บนึงผมขอสร้างก่อน มีตรงไหนอีกไหมอ่ะโอเคเฮ้ย
ทีสวัสดี
อันนี้เป็นยาฮะอะไร
สวัสดี
ไปมึงเข้ามาบ้านกูเหรอไอ้เกตออกไป
มึงเอาบ้า
ไอ้เกต โอ้ย
มาดิมาดิ
บอยเห็นยังตรงกลางเงินมาแล้วนะบอยเห็นยังไปดูข้างหลังก่อนอ่ะพอก่อนอ่ะไอ้เห็นยังบอยได้ตรงเห็นไหมเขาจะมีเงินให้เก็บตรงกลางเห็นไหม
มาดิ อ่ะ อ๋อ
ซึ่งจะมีเงินให้เก็บเยอะมากเลยอ่ะงั้นกูเก็บก่อนละกัน400 ไอ้กูตายเลยบอยไอ้กูตาย
งั้นเก็บ มึงกู เดี๋ยวเรากูตายก็ต้องเก็บเงินได้ก็ต้องเก็บเงินได้ก่อนตายเรียบร้อย
ไอ้ เดดพูดเดี๋ยวมึงเจอกูนะเดี๋ยวก่อนโอ้โหบ้านผมไปเริ่มไปรุมลาไปยังอ่ะโอ้โหรู้สึกว่าบ้านไอ้บอยแบบสวยกว่าเราอยู่เนี่ยหรือเปล่าหรือว่าเราสวยกว่าหรือเปล่าเราสวยสุดสิ
ก็ไม่แปลกที่บ้านกูจะสวยกว่า
รู้สึกว่ามีด็อกเตอร์เต็ง2 คนนะบอยทางขวาบ้านเราอ่ะเห็นไหมไอ้1 กับ 2อ่ะ
ด็อกเตอร์สเต็ง
บอยไอ้กลัวบ้านเลยง่ายเนี่ยเป็นบ้านน้องเขาหรือเปล่าวะน้องเขาออกไปหรือเปล่าเนี่ยกลัวใช่แน่ๆเลยกูไม่เห็นน้องเขาเลยเนี่ยไม่งั้นป่านนี้น้องก็ท่ากินแล้วแหละนี่ไงมีคนเอาบันไดมาปักบ้านไอ้บอยเอ๊ะแล้วก็ปักไม่สุดมันขึ้นไม่ได้เนี่ยแต่เราไม่สามารถทุบของได้นะ
อ๋อมันบ้านเนี่ยกูก็ว่ามันเข้ามาได้ไง
ก็บอกอย่างเงี้ยบันไดมันสามารถปีนได้พี่บอย FC ผม FC ค่ะพี่บอยเปิดประตูบ้านเลยค่ะพูดอยู่หน้าบ้านแล้วพี่บอย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับกูจะไปไหนก็ไป
<laughs> ถ้าดอบของได้ไหมอะแบบเหยียบเทเจอร์เพจอะพี่บอยผมเป็น FC พี่ผมเป็น FC พี่มาได้แล้วพี่เปิดประตูบ้านเลยหัวเราะ ไม่งั้นกาไม่งั้นยามึงตายนะ
มากูมาดิมาดิมาดิ
ไอ้
มาดิมาดิมาดิ
ไอ้โอ๊ยทำไมอะไรมาดูกับเราอะเดี๋ยวได้มึงเดี๋ยวก่อนได้มึงไอ้นั่นกูเองนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะแบบจะซื้อเงินรัวนะ
มาดิมาดิ มึงมาหากูก่อนนะ
บอยอย่าลืมนะมันขึ้นไปชั้น2ไปซื้อได้ด้วยนะในชั้น2จะมีอาวุธด้วยผมขึ้นไปชั้น2แล้วนี่โอเคตังหมดทำไมครับก็กดรูป shop แล้วก็กดซื้อ ผมได้ชุดทองมาแล้วนี่ใส่ชุดทองใส่ก่อนบอยลืมบอกวิธีการชนะมินิเกมนี้คือว่าถ้าใครบ้านเต็มเซตก่อนหรือแบบบ้านสร้างเสร็จก่อนเราต้องชนะประมาณ2ชั้นไม่ก็ 3ชั้นนะเฮ้ยผมเข้าไปหาไอ้บอยก่อนเฮ้ย
อ๋อ
กูไม่ตายเก่งไอ้บอยกูสงสัยถ้าไม่ได้คนต่อขึ้นไปหามึงเลยวะ จริงไหม
เออ
อันนี้ใช่น้องเขาหรือเปล่าวะ
หรือว่ากูมันโกงวะเฮ้ยมีสองคนอย่า
ไอ้อันนี้กูเป็นโชว์เอง
เข้ามาใกล้กู อย่า
ไอ้
ทออย่าทอ
โชว์ไม่คาดไอ้ อ้าวผมแพ้บอยอีกแล้วว่ะ
โอ้ยเงินได้เงินจากมึงด้วยขอบคุณนะ
โอ้โหเราสู้บอยไม่ได้เลยวะเดี๋ยวผมว่าผมสร้างให้เสร็จไปดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลองตัวอื่นมาดีกว่าเฮ้ยตัวนี้มันกากอ่ะโอ้โหตัวไอ้บอยโคตรโหดเลยอ่ะ
โทษมึงโทษตัวเองไม่เกี่ยวเลยกูได้แค่ดาบ
นี่ไง นี่อุปกรณ์มาแล้วอ่ะอุปกรณ์มามีความสามารถพิเศษนี้แล้วบอยกูได้อุปกรณ์พิเศษมาใหม่แล้วขอลองหน่อยกูจะใช้กับมึงนี่แหละพลังสายฟ้าทองพิฆาตย่าอ้าวใช้แล้วเป็นไงตาบอดเหรออ้าว
เดินสโล
บอยกูดาบเด็ดพุงมาว่ะ ไอ้กูดาบเด็ดพุงมาใช้
มึงก็ มึงลืมกดไง้
เย กูขโมยของบ้านบอยแล้วก็เอาเลือดฮิวนี่คือเลือดฮิวทุกคน
เด็กกูไม่ได้เป็นมาตาแต่ว่ามันนี่เว้ยมันแค่หิวเลือดตลอดเวลา
โอ้โหโกงกัน
เอ้า
กูมีสอง
ทำไมกูตีไม่โดน
พลังโซ่พิฆาต พูดอะไรบอลสนุกดีป่ะ แล้วก็เก็บเลือดต่อแล้วก็ขโมยตังค์ต่อ โอ้ยมีความสุขอะไรฮะพลังดาบเน็ตหูกูว่าพี่
กูเลือดหันเนี่ยทำไมกูตีไม่โดนอ่ะเอาขา กูขา
อ๋อบอยถ้าเราฆ่าถ้าเราซื้อของบอยได้ไหมอ้าวซื้อไม่ได้สิ่งนี้ไม่ใช่ของตัวเอง
โอ้
บ้านเขาจะเสร็จแล้ววะรวยจุงทางนี้เราเข้าได้อยู่ใช่ไหมอ่ะเข้ามาดูบ้านเขาบ้างซิผมบอกไอ้บอยเบื่อแล้วไอ้บอยแม่งกากแม่งตายหลายรอบเกิน
โอ้กูมึงมาสองรอบมึงก็ตายทีมาชนะกูแค่สองทีมึงจะพูด
อ่ะว่าไงจ๊ะใช้พลัง2-3อย่าง ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะขโมยของเขาอ่ะเขายืนนิ่งแล้วมันก็ตายไปซะ มันตายยากจังวะหูอึดมากอึดจัดอ่ะก็อยู่ข้างนอกไปนะนาย มาเก็บเงินเขา โอเคอ่ะเรียบร้อยบอยตอนนี้กูเป็นไอ้นั่นแล้วกูเรียกว่าไอ้นั้นดรเตและกูขโมยชุดเข้ามา
เออมันเป็นดรเซงอ่ะมึงเป็นดาบอ่ะ
ไม่ได้งั้นเดี๋ยวผมซื้อสูตรให้เลยด้วยดูเลยแล้วกันมาจะเสร็จแล้วทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมสร้างเสร็จก่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใจเย็นนะบอยเดี๋ยวจะพานายไปตามใหม่เรียบร้อยอ่ะ
มึงสร้างเลยกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วมึง
อ้าวอยู่ผมก็วางมาตรงกลางอ๋อนี่คือที่วางไปตรงกลางอ๋อคือมันมีที่วางไปตรงกลางด้วยบอยอ๋อนี่ไง มาโอเคเรียบร้อยสร้างสำเร็จครับผมชนะแล้วเย้เดี๋ยวเราไปตาต่อไปดีกว่าตาต่อไปเราจะเป็นฮีโร่กันไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวไปเอาน้องมาด้วยไปรับน้องมาด้วยมาครับทุกคนรอบที่สอง
ไอ้ที่มึงไปทางเราที่ทางเราต้องซื้อ
รอบนี้ ฮะ ได้เหรออ่ะเป็น
ได้ต้องซื้อ
ซื้อแล้วเป็นธานอสเจ้าหัวเหรอ
กูว่ามันดีเดี๋ยวตายเดี๋ยวเว้ยกูว่า
ใช่เหรออ่ะผมเป็นธานอสแล้วไหนมันมี
เออกูเป็นโลกิดีกว่าเออสไปเดอร์แมนก็ได้
สไปเดอร์แมนแค่ใหญ่โอ้ยแค่ใหญ่แมงมุมจะทำอะไรได้เขาใช้ปืนใช้ดาบกันลงมาใช้ใหญ่มึงบ้าเนี่ย
มึงเคยเห็นกัปตันอเมริกาสู้ไม่ได้เปล่า มึงเคยเห็นเด็กที่แย่งชิงโลได้เปล่า
มาครับโอเคสร้างเลยไอ้บอยก็หาสรรหาที่ต้องให้ผมเป็นธานอสเออเนาะผมก็อยากรู้เหมือนกันธานอสจะเป็นไงกันนี่ไงไอ้บอยใช่เลข3แล้ววะน่าใช่เพราะเป็นหน้าสไปเดอร์แมนน่าใช่นะถ้าผมรู้ถูกนะ
พี่อยากเป็นสไปเดอ
ใช่ไหม เขามาหาแล้วเธอเป็นไงบ้าง
ร์แมน มา ทำอะไรอะชื่ออะไรอะเธอ
เขาชื่อสไปเดอร์แมนน่ะแล้วเธอล่ะ
สไปเดอร์แมนหน้ามึงอะ
อ๋อแล้วไม่บอกแล้วเล่นบทมึงอ่ะ
ในบทกู
เขาขอตังค์นะเฮ้ยน้องมาเหรอ
เฮ้ยอะไรบ้านเธออยู่ไหนอะเดี๋ยวเราไปขโมยด้วย
อ๋อ อ๋อมึงไม่รู้บ้านกูเหรอบ้านกูอยู่ไหน ไอ้พวกนี้มึงตีกูเหรอได้มา
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้านจะมาอัปเกรดไวจังวะ
ไอ้เดี๋ยวโอ้โหเขาใช้ตังค์เหรอเฮ้ยผมใช้ตังค์ก่อนทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมซื้อตังค์ตั้ง100,000ก่อนแป๊บนึงแล้วบอยขอซื้อตังค์100,000ก่อนโอเค
ซื้อแสนเลยเหรอ
แป๊บนึงซื้ออยู่40,000ละ50,000แล้วคือผมอยากรู้ว่าถ้าแบบเราแบบเริ่มเกมแล้วแบบเรามีของแล้วแบบเราตีคนอื่นจะเป็นไงกันอันนี้ยามประตูกรงเหล็ก
ทำไมมีแต่คนเล่นแต่ด็อกเตอร์สเต็งวะ
เขาโหดเหรอ
หนังมันมาเหรอ
บอยมึงได้ชั้น2อย่างกูได้ชั้น2นะ
เฮ้ยมึงไหวยังไงเฮ้ยมึงก็เร็วเกิน
ก็กูซื้อตังค์มา100,000อ่ะกูอยากรู้ว่าถ้าแบบเราแบบมีของแบบตอนเริ่มเกมตอนเริ่มต้นหุ่นจะเป็นยังไงไงบอยทางเราเป็นถุงมือจริงด้วยอ่ะกูได้ถุงมือมาแล้วเราก็สร้างชั้น3บอยชั้น3นะบอยฮัลโหล
เฮ้ยมึงไหวยังอ่ะมึงรีบจังอ่ะ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเพราะถ้าผมกดอีกประมาณ 2-3 ทีก็คือผม victory ชนะไปเลยมาเดี๋ยวเรามาลองทานอสดีกว่า
นายภูมิใจเหรอนายภูมิใจเหรอนายภูมิใจเหรอ
มามึงพูดมากเมื่อกี้น้องเขาไปเลยนะบอยลืม
น้องเขาเป็นด็อกเตอร์สเต็ง
บอยทำเอายามาทำไมบอยเดี๋ยวกูเป็นยาไม่แทนก็ได้เอาไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งมายุ่งอย่าเพิ่งมายุ่ง
มาถุงมือไปคาดยาไอ ยังไง
โอ้โหแรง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 
ไอ แรงจริงปะเนี่ยอ่ะหุ้ยโอ้คือเธอรู้สึกว่าถุงมือเขาจะเพิ่ม strength ความแรงกันทุกคนทานอนก็มีประมาณแค่นี้แหละโอ้โหท่าน้องมี
นี่โอ้แต่มันดีดนิ้วได้ไหมเหรอมันไม่มี skill เลยเหรอ
นี่อดีตนิ้วละอ้าวตายเหรอเฮ้ยมีคนเข้าบ้านผมมาเฮ้ยใครมึงเข้าบ้านกูโอ้โหเรียบร้อยตายไปแล้วอันนี้ที่เป็นดีดนิ้วอะบอยเดี๋ยวผมลองดีดนิ้วรอบมึงก่อนอ่ะ มันไม่ตายอ่ะแล้วก็วิ่งเร็วผมอยากรู้ว่าน้องเป็นเอาบอยบอกน้องเป็นด็อกเตอร์สเต็งใช่ไหม
ใช่
ผมไปแวะไปหาน้องก่อนอันนี้น้อง FC ที่ตามมาเรื่อยๆทุกคนนี่กูเจอแล้วน้องอยู่นี่ข้างหลังไอ้กูเผลอนิ้วฆ่าตัวเองตาย
โอ้ยมึงมันโง่ธานอสโง่
บอยมึงลืมสร้างหน้าบ้านตกแต่งอ่ะเฮ้ยนี่น้องเข้ามาแล้ว ไอ้น้องไปไอ้นี่ไงน้องสเต็งเนี่ยทุกคนนี่น้อง FC ทุกคน
ตกแต่งทำไมกูจะเอาอุปกรณ์
ไอ้น้องมันจะเข้าบ้านดีแล้วน้องเข้ามาด้วยน้อง น้องกดตายเรียบร้อยดีดนิ้วตายแต่ก็ได้จัดการตายคู่มือความคิดเห็นไงถ้าแบบเรามีของตอนเริ่มเกมก็ได้อยู่นะเฮ้ยน้องมาหาแล้วดีดนิ้วแล้วก็ตายไปซะ ไอ้น้อง น้องตายแล้วโอเคบุกบ้านน้อง
มันให้อะไรกูวะ ฮะ
กูบุกบ้านน้องแล้วกูบุกบ้านน้องแล้ว ในบ้านน้องมีอะไรไหมไม่มีของอะไรเลยทานน้องก็มีไม้แหละถ้าน้องก็
มันไม่ได้อุปกรณ์เลย
<laughs> ดีดนิ้วได้แล้วก็ไอ้นี่ทุกคนแล้วก็เอาถุงมือมาตีได้อ่ะผมชนะแล้วเย้ทานน้องก็ชนะไปทุกคนชนะ2เกมเย
เฮ้ย้แต่มันโกงอยู่นะดีดนิ้วว่าตาย
ใช่แต่มันโดนตัวเองเนี่ยประเด็นนะครับทุกคนไปก็สลับแมป Hero Tycoon 2วันนี้นะครับก็นะก็ได้ใครอยากลองเล่นเนี่ยก็มาลองเล่นนะซึ่งมีฮีโร่ให้เลือกหลายๆตัวมากเลยเนาะนั่นแหละแต่สำหรับผมที่ผมลองเล่นไปวันนี้ก็มีอะไรนะบอยมีกูลืมตัวแรกที่กูเล่นไปอ๋อ
ทอ
ทอกับ ทานอสเองโอเคเนาะก็ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับก็สามารถเอาผ่านได้คลิปได้เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนหรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมทุกคนอย่าลืมไปใช้โค้ดลับไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดลับไว้ใต้คลิปให้ทุกคนแล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเนาะอย่าลืมไปใช้ด้วยนะโอ้โหเพราะจริงๆแบบนี้สนุกนะแต่บอยกาก
แบทแมนไอ้สไปเดอร์แมนโคตรกากสำหรับคลิปนี้เราไปเชิญลืมกันนะครับใครอยากได้อีกคอมเมนต์ไว้จะคลิปหน้าไป